เพิ่มควันให้กับถ้วยกาแฟตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่จิ้มบวกเข้าไปครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นขอตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับ ขอดูภาพก็นิ่งนะครับปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ แบ่งฉากแล้วก็ลบส่วนหน้าออกไปนะครับเลื่อนมาตอนท้ายนะครับ ผมจะตัดส่วนตอนท้ายออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบ่งฉากแล้วลบออกไปครับ ต่อมานะครับ ผมจะเพิ่มเจ้าคลิปควันเข้ามานะครับ จิ้มบวกเข้าไปครับ มาที่ Library นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาเอาเลยก็ได้ครับ ควันภาษาอังกฤษนะครับนะ S M O K E อ่ะพิมพ์ดูเลยนะครับ ค้นหาไปอ่าผมขอเอาควันแบบนี้แล้วกันตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ นี่เราก็ได้ควันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ควันบนฉากหลังสีดำๆนะครับ จับลงมาข้างล่างครับ ผมด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ จึกเข้ามาครับ จับมาซ้อนกับคลิปเราเลยครับอืดมาครับ ดู ดู action ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ควัน อ่า ประมาณนี้เนาะ งั้นให้มันขึ้นมาอย่างนี้ ก็ตัดเลยครับ หดแล้วก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า แค่นี้พอนะครับ หดมา ตัดก็ได้ครับ แบ่งฉากแล้วก็ลบส่วนท้ายออกแล้วกันนะครับ ต่อมาก็จะทำการเอาสีดำออกนะครับ มาที่แบ่งฉากนะครับ มาที่ตัวกรองนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับควันแล้วก็ลอยขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ขยายให้มันใหญ่ใหญ่เต็มๆหน่อย เต็มๆถ้วยกาแฟนะครับ ดูนะครับปึ๊บมาถึงตรงนี้อ่าตรงนี้ควันก็ขึ้น แล้วก็ค่อยๆโยกครับฟับฟับปึ๊บควันก็ขึ้นมา อืม แต่ว่าตัวควันมันสั้นเกินไปนะครับทำให้มันยาวขึ้นหน่อยครับยาวขึ้นหน่อย แค่นี้พอไหม ไม่พอครับปึ๊บปึ๊บน่าจะพอนะ โอ้ ยาวเกินไปอีกนะครับ มาที่ความเร็วแล้วก็ปรับอีกนิดนึงนะอันนี้เท่าไหร่ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า สัก ศูนย์จุดหก แล้วกันอ่ะ ศูนย์จุดหก เท่า โอ้ เกือบเป๊ะเลยครับ ฟืบ นี่เรียบร้อยครับฟืบเรียบร้อยนะครับ ได้ควันมาแล้ว ทีนี้ไอ้เจ้าตัวควันเนี่ยนะครับ เราให้มันค่อยๆซึมเข้ามานะครับ มาที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ตอนเข้ามาก็ให้มันซึมเข้ามานะครับ เลื่อนดูนะครับ ตอนเข้า เอาแบบเลื่อนเข้าแล้วกัน ฟึบค่อยๆเลื่อนเข้า ไม่ต้องยาวมากก็ ศูนย์จุดสอง นะครับ ตอนออกก็เหมือนกันครับ ค่อยๆหายไป ต้องค่อยๆหายไปด้วยเลือนหาย ติ๊กถูกเข้าไปครับ ฟ้าฟึบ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  แต่ว่ามันยังไม่เนียนนะครับ ยังไม่เนียนเนาะ ผม export ไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจิ้ม back กลับมาครับ back กลับมาครับ ลบจากควันนี้ออกไปเลยครับ ลบออกไป แล้วก็เพิ่มคลิปที่เรา export ออกไปเข้ามานะครับตัวนี้ เพิ่มเข้ามาปึ๊บนะครับเสร็จแล้วนะครับ จับลงมาด้านล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ จึกเข้ามาครับ อ่าเราจะซ้อนคลิปทับกันนะครับ ดูคลิปด้านล่างนะปึ๊บ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ mask ครับ เลื่อนหาเครื่องมือ mask เลย ทำการ mask เจ้าถ้วยเนี่ยครับ ให้มันเนียนๆหน่อย ผมเลือกวงกลมนะครับ ให้มันเนียนๆหน่อย จับให้มันตรงปากแก้วเลย อ่า ครับ นี่ ให้เหมือนควันออกมาจากแก้วอย่างนี้ อืม นะครับ ใส่ขนนกเข้าไปสักนิดนึงครับ สัก สี่ห้าหกนิดนิดเอาสักสองพอ นะครับ ติ๊กถูกเข้าไป ติ๊กถูกเข้าไป อ่า เนียนนะครับ เหมือนควันออกมาจากแก้วแล้ว แฟบแบบนี้ Export ไปใช้งานครับ
ติดขัดเรื่องการตัดต่อถ่ายคลิปการคิดคอนเทนต์พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ มีคำถามมีปัญหามาสอบถามผมได้ในไลฟ์สดจากเปียกสอนได้ทำครับ